ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณวิจิตราสุริยกุล ณ อยุธยานะคะ present ความเรื่อง Mobile Learning กับการเรียนรู้ของครอบครัวในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางผู้จัดนะคะแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้เนี่ยในตัวนี้ก็คือจะเป็นงานวิจัยที่อยู่ในระดับยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษานะคะก็จะขออนุญาตไม่นำเสนอผ่านตัวที่เป็นออนไลน์นะคะแต่ว่าในห้องแล้วก็ในเอกสารตีพิมพ์สามารถนำเสนอได้นะคะ ก็จะขอมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะในเรื่องของงานวิจัยที่เกิดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะตัวงานวิจัยตัวนี้นะคะชื่อว่า Mobile Learning กับการเรียนรู้ของครอบครัวในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพิพิธภัณฑ์ภายใต้บริบทของยุคดิจิทัลนะคะก็จะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ย หัวข้อการนำเสนอต่อไปก็จะเป็นพูดเรื่องของ Mobile Learning คืออะไรรูปแบบแล้วก็บทบาทของ Mobile Learning แล้วก็มีปัญหาการนำวิจัยว่าทำไมเราถึงเลือกกลุ่มครอบครัวแล้วก็เลือกเครื่องมือที่นำมาใช้ในโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็ พูดถึงเรื่องของโปรเจกต์ที่นำเสนอตัว Mobile Learning นี้ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็วิธีการวิจัยผลการวิจัยแล้วก็อนาคตของการศึกษาพัฒนา Mobile Learning ในพิพิธภัณฑ์ที่อื่นๆด้วยนะคะ ตัวนี้พูดถึง Mobile Learning ทุกคนคิดถึงอะไรกันบ้างคะ ก็จริงๆแล้ว Mobile Learning เนี่ยมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นการศึกษาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันเคลื่อนที่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นดิจิตอลมีแผนที่แผ่นเดียวเนี่ยก็สามารถเป็น Mobile Learning ได้แล้วในพิพิธภัณฑ์นะคะแต่ว่าในสเกลของพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกเนี่ยจะเห็นว่าบางคนก็ยังนึกถึง Audio Guide ระบบนำชมซึ่งก็มีมาตั้งแต่ที่สมัยอันนี้เป็นที่ประเทศอังกฤษนะคะตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ยังเป็นถ่ายรูปด้วยภาพสีขาวดำอยู่นะคะหรือแม้แต่ที่เป็น Audio Guide ก็คือจะมีการบันทึกสื่อวิดีโอการบรรยายในตัวที่เป็นพิพิธภัณฑสถานหรือว่าโบราณพิพิธภัณฑ์ทางโบราณคดีให้ผู้เข้าชมเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าที่เราจัดแสดงอยู่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งใน art gallery เราอยากจะมี คำบรรยายหรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่เราไม่อยากที่จะเขียนไว้ในผนังของพิพิธภัณฑ์ก็สามารถที่จะใช้ตัว personal device assistant เนี่ยเข้ามาช่วยได้แล้วก็ให้ข้อมูลให้เสียงโดยที่ไม่รบกวนการเข้าชมของผู้เข้าชมท่านอื่นนะคะ หรือแม้แต่ว่าในชีวิตประจำวันทั่วๆไปบางคนจะคิดว่าสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนอวัยวะที่33ก็เหมือนกับว่ามันใช้ได้กับทุกสิ่งเราบางคนจะขาดพวกนี้ไม่ได้นะคะใช้ในการติดต่อสื่อสารการรับข้อมูลหรือแม้แต่ว่าบางที่เนี่ยใช้โปสเตอร์เป็นพวกโฆษณาแต่ว่าเราสามารถทำให้มันเป็นเสมือนจริงหรือมันมีภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาได้นะคะ จุดเด่นของ Mobile Learning หรือว่า Mobile Device ที่เอามาใช้กับพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็คือ 1 คือตอบสนองความสนใจของผู้เรียนได้อย่างอิสระนะคะ แล้วก็สามารถพกพาไปได้โดยสะดวก สามารถควบคุมการเรียนรู้ผ่านการใช้เทคโนโลยีได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการได้อย่างฉับไว และที่สำคัญคือสามารถสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้เกิดขึ้นได้กับทุกที่ไม่จำกัดสถานที่นะคะ ตัวส่วนประกอบสำคัญที่เราเลือกใช้ Mobile Learning หรือว่าตัว Mobile Device เนี่ยเข้ากับพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนประกอบหลักๆ 3 ส่วนที่เราต้องคำนึงถึง อันแรกก็คือ device นะคะ device เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ที่เป็น audio guide เป็น PDA เป็น tablet เป็น smartphone หรือแม้แต่ว่าถ้าพิพิธภัณฑ์ไม่มีตัวนี้จริงๆ ก็จะเป็นแผนที่แผ่นเดียวก็ได้แล้วนะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือตัว content content เนี่ยบางท่านจะมีรูปภาพ บางท่านจะมีไฮไลท์เป็นกราฟิก เป็น text เป็นวิดีโอ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเนี่ยก็อาจจะใส่ตัวแอนิเมชันหรือว่าวิดีโอหรือว่าเป็นเสียงบรรยายเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูตัวอย่างของโปรเจกต์นี้กัน ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่ามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงของ Mobile Learning ในพิพิธภัณฑ์ก็คือตัวเทคโนโลยีที่เราใช้เชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ Mobile Device เนี่ยเข้ากับตัวคอนเทนต์ของพิพิธภัณฑ์ อย่างเช่นบางที่เนี่ยจะใช้การติดต่อสื่อสารด้วย Wi-Fi ก็คือก็ในพิพิธภัณฑ์ก็ต้องมีตัว Wi-Fi ขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทโฟนอาจจะเป็นของ ถ้าพิพิธภัณฑ์ที่บางที่เนี่ยบางแห่ง art gallery จะมีแท็บเล็ตให้ บางที่ก็จะมี บางที่เนี่ยผู้เข้าชมก็ใช้สมาร์ทโฟนของตัวเอง ติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งโปรแกรม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แต่ในอนาคตบางท่านก็จะรู้สึกว่า มันจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งพิพิธภัณฑ์คงจะไม่หยุดนิ่ง อย่างเช่นการใช้ NFC Near Field Communication หรือว่า QR code ที่เราต้องสแกนแล้วก็ยิง แต่ต้องมีโปรแกรมอ่าน QR นะคะ พอยิงไปเนี่ยข้อมูลมันก็จะปรากฏขึ้นมาบนตัว device ของท่านเอง หรือว่าในประเทศไทยเราเคยมีพิพิธภัณฑ์บางที่เนี่ยใช้ RFID ก็คือใช้เป็นคลื่นวิทยุแล้วก็ติดอยู่กับตัว device ตัวนั้นนะคะ คราวนี้ปัญหานำการวิจัยของงานวิจัยนี้ก็คือว่า 1 ถึงแม้ว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะจะเน้นว่าผู้เข้าชมที่มาส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยแต่เราก็คำนึงถึงว่าผู้เข้าชมส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือครอบครัว เพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีจุดมุ่งหมายว่าอยากจะมาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้วยกัน ส่วนใหญ่ใช้เวลาร่วมกันในวันหยุดนะคะ ก็คือเราอันดับแรกเลยก็คือหาว่าณปัจจุบัน need and specific desirable ของครอบครัวเนี่ยคืออะไรก็คือความต้องการของเขาว่าเขาต้องการมาทำอะไร แล้วก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อันดับที่ 2 คือสิ่งที่สามารถทำให้เขาเนี่ยนอกคือเรารู้แล้วล่ะว่าครอบครัวเนี่ยอยากที่จะมาเรียนรู้หรือว่าอยากที่จะมาใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าอะไรอีกบ้างที่สามารถที่จะให้เขาเนี่ยเข้าถึงชิ้นงานหรือว่าเข้าถึงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เราจะออกแบบเครื่องมือที่สามารถสื่อตัวคอนเทนต์ของพิพิธภัณฑ์เนี่ยออกไปให้กับครอบครัวเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร พอเราออกแบบตัวอุปกรณ์ตัวเครื่องมือตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าในเชิงพิพิธภัณฑ์ศึกษา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเหมือนที่พิพิธภัณฑ์หลายที่เนี่ยเคยคุยกันก็จะถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคอนเทนต์ที่เราให้ไปหรือว่าผู้เข้าชมเนี่ยมาชมพิพิธภัณฑ์แล้วมันเกิด Impact เกิดขึ้นได้จริง ๆ หรือว่าเขาได้รับ องค์ความรู้หรือว่ามี ประสบการณ์วันนั้นเนี่ยประทับใจเขาได้อย่างไรบ้างนะคะ ทฤษฎีแล้วก็แนวความคิดก็จะขาดไม่ได้เลยว่า ในเชิงที่เราจะดู visitor study หรือว่าจะดูว่าผู้เข้าชมเนี่ยเขามีกรอบความคิดเป็นยังไง แล้วก็ต้องมีกรอบทางทฤษฎี แล้วก็กรอบทางการปฏิบัติ กรอบทางทฤษฎีเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ก็จะใช้ discovery learning เป็นที่สำคัญก็คือว่าผู้เข้าชมทุกๆคนที่มีการเรียนรู้แบบ discovery learning ก็คือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะมีแบบ wow effect อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ constructivist ก็พูดถึงเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ต่อยอดความรู้เดิมนะคะ แบบเคยรู้มาแล้ว แล้ววันนี้มีความรู้ที่มันมากขึ้นมาหรือว่าต่างไปจากเดิมที่เคยรู้มายังไง ส่วน socio cultural learning เนี่ยก็หมายถึงว่าการเรียนรู้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยคนคนเดียว เราเรียนรู้อยู่ด้วยสังคม ด้วยขนบด้วยสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น community of practice เราเรียนรู้จากคนรอบข้าง คราวนี้พออันนี้คือทฤษฎีการเรียนรู้ที่เป็นทฤษฎีมาพูดถึง conceptual framework ในทางพิพิธภัณฑ์ศึกษา อันนี้ก็จะเน้นไปที่ Science Center กับ Science Museum นะคะ ก็จะมี conceptual model of learning เป็นของ John H. Fox นะคะ ก็จะพูดว่าคนที่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาแบกอะไรเข้ามาบ้าง อันดับแรกก็คือว่าแบกเป็น personal context ก็คือความรู้เดิมของเขา ว่าเขามีความเรียนรู้ยังไง มี perception ยังไง มี แนวความคิดว่าชอบหรือไม่ชอบในเรื่องราวอะไร อันดับที่ 2 ก็คือ ตัวในตัว contextual model of learning นะคะ อันดับที่ 2 คือตัว physical context ก็คือพอมาพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ย สิ่งต่างๆที่ไม่มีชีวิตหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันคืออะไรบ้าง อย่างเช่น graphic panel ป้ายคำอธิบาย โบราณวัตถุ หรือแม้แต่ object ที่แสดงอยู่ อันนี้คือ physical context แสงสีเสียง แล้วก็รูปแบบการนำเสนอนี่คือ physical context ทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ social context ก็คือเวลาเรามาพิพิธภัณฑ์ไม่มีใครที่ไปคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นรปภด้านหน้า หรือว่าแม่บ้านที่พิพิธภัณฑ์หรือแม้แต่คนที่ถักโครเชต์ใช่ไหมคะเราก็คืออันนี้เป็น social context ว่าเราก็เรียนรู้จากคนบริบทรอบๆของที่เราเข้าชมด้วยกันนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะมาใช้ในการดูประสิทธิผลของงานนี้ก็คือตัว generic learning outcome ก็คือมันจะเป็น impact ของบริบทต่างๆ ที่คนมาพิพิธภัณฑ์เนี่ยคิดว่ามันมี ผลกระทบจากการมาเที่ยวชมในวันนั้นๆ อย่างเช่นเรื่องของ inspiration การสร้างแรงบันดาลใจมีหรือเปล่า happiness enjoy หรือว่าแม้แต่เรื่องของ ทัศนคติเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ ทัศนคติเกี่ยวกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ แล้วก็ สิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ชอบในวันนั้นๆนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะค่อนข้างเป็น science learning ก็คือ six strand of science learning ของ เป็นทางของทางอเมริกานะคะ ก็จะเป็น band ที่พูดถึงว่า ลักษณะของการ engage เกี่ยวกับเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ของคนเนี่ยมันมีเลเวลว่า band ระดับไหน อันดับต้นแรก ๆ เลยก็คือ แค่รับรู้ว่าวิทยาศาสตร์มันมีอยู่ มีการโฆษณาผงซักฟอกเราก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นวิทยาศาสตร์ จนสนใจมากขึ้นขึ้นไป ชอบเรียนวิทยาศาสตร์ไหมชอบที่เห็นชีวิตประจำวันเนี่ยมีเหตุมีผลมีการใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาตัดสิน จนอันดับสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าชอบที่จะใช้ เรื่องราวในวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ากับในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือกรอบในการมองของงานวิจัยอันนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการศึกษาวิจัยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกอย่างที่บอกไปแล้วว่าปัญหาก็คือเราอยากรู้ว่า คือในประเทศไทยไม่มีการทำ ในตัวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เองนะคะ ยังไม่เคยมีการทำ visitor study เราไม่เคยรู้ว่าผู้เข้าชมเนี่ยมีการเรียนรู้ชิ้นงานของเรายังไงบ้าง เราไม่รู้ว่าผู้เข้าชมมี perception เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ยังไง แล้วก็ทำตัวนี้ตัวแรกขึ้นมาก่อนว่า เราอยากได้กรอบกรอบหนึ่งที่ใช้มองว่าเขาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ยังไงนะคะ เราก็เลยมีการสัมภาษณ์ แต่การสัมภาษณ์เนี่ยการสัมภาษณ์เก็บข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเราสัมภาษณ์ 3 ส่วนที่เป็น stakeholder ก็คือ 1 ก็คือเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอยากให้ผู้เข้าชมรู้อะไร แล้วก็อันดับที่ 2 คือถามผู้เข้าชมว่าแล้วผู้เข้าชมต้องการหรือว่าคาดหวังอะไรจากการมาเที่ยวชม อันดับสุดท้ายก็คือว่าผู้ที่ช่วยออกแบบแอปพลิเคชัน ซึ่งเดี๋ยวจะพูดในลำดับถัดไปนะคะ อันดับที่ 2 ของส่วนหัวข้อที่ 2 ก็คือจะเป็นตัวดีไซน์ mobile app ก็คือดีไซน์เครื่องมือของเราพอได้ข้อมูลชุดที่ 1 ออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาดีไซน์เครื่องมือว่าเครื่องมือเราสอดคล้องกับตัวที่เราถามคำถามมา และส่วนสุดท้ายก็คือการทำการประเมินตัวแอปพลิเคชันที่เราใช้ว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะ ค่ะผลจากการสัมภาษณ์อันแรกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลที่ผู้เข้าชมให้มานะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้มาว่าอยากมีอะไรบ้าง อยากให้มีภาพ อยากให้มีวิดีโอเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้มี แอนิเมชันการ์ตูนอะไรนะคะอยากบางคนอยากแค่ให้มาพิพิธภัณฑ์ให้ถูกก็พอแล้ว เพราะว่าอยากมีแผนที่มาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราก็นำข้อมูลพวกนี้ค่ะมาสรุป แล้วก็ได้เป็นตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะก็ได้รับความร่วมมือจาก n e c t e c h นะคะ ก็ช่วยออกแบบตัวที่เป็นเขาเรียกว่า ทางโครงสร้างทางวิศวกรรมนะคะ ให้ข้างในก็จะมีการใช้ข้อมูล โดยที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เองแล้วก็ตัวนักวิชาการเองเนี่ยก็จะมีให้คอนเทนต์ที่ว่าผู้เข้าชมอยากได้คอนเทนต์แบบนี้เนี่ยแต่คอนเทนต์นี้มันไม่มีใน exhibition แล้วเราก็ไม่สามารถไปรื้อ panel ที่มันใหญ่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็เปลี่ยนผนังทั้งหมดขึ้นมาได้นะคะ เราก็เลยออกแบบตัวข้อมูลออกไป อันนี้และในระบบนี้นะคะก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยหลาย ๆ พิพิธภัณฑ์เนี่ยคงจะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ได้ใช้ด้วยกัน เพราะว่าตัวนี้คือใช้เซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี museum หลาย ๆ ที่นะคะ ตัวแอปพลิเคชันเองล่าสุดเนี่ยเขาชื่อว่า Museum Pool ก็คือเป็นหลาย ๆ พิพิธภัณฑ์มาใช้ตัวแชร์ข้อมูลร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นสามารถผู้เข้าชมสามารถดูได้2เลเวลคือเลเวลที่อยู่ที่บ้าน ยังไม่มีข้อมูลมาก ๆ ก็จะมีแค่ไฮไลท์ดูว่ามายังไง มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็เลเวลที่ 2 คือเมื่อมาพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วเรามีชิ้นงานที่เขาเนี่ยพอไปถ่ายวิดีโอตัวนี้ปุ๊บถ่ายรูปตัวนี้ปุ๊บออกมาแล้วเนี่ยมันเด้งขึ้นมาว่าอ๋อตัวนี้มันคือหน้านักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นจรวดตัวนี้คืออะไรอะไรคือใครมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการที่เรามาอยู่พิพิธภัณฑ์เราใช้ตัว interface นะวันนี้เนี่ยคือใช้ QR code นะคะ จะบอกว่าตอนเริ่มต้นของโปรเจกต์เนี่ยเป็นการง่ายมากเลย เพราะว่าถึงพิพิธภัณฑ์เราจะอยู่ไกลนะคะ แต่เราก็ไม่มี Wi-Fi ไม่มีระบบนำชมที่ดีนะคะ เราอิจฉาพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในกรุงเทพมากเลย เพราะว่าจะมีระบบที่ดีมากนะคะทีนี้ก็คือต้องลงในพิพิธภัณฑ์เองก็คือลงทุนในเรื่องของ facility ตัว infrastructure ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ตัวถัดไปนะ อันนี้หน้าตาตัวพิพิธภัณฑ์หน้าตาตัวแอปพลิเคชันตัวแรกเลยนะคะที่ทำก็คือในส่วนของคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่นักวิชาการเองจะให้เข้ามาช่วยว่าเราอยากให้ผู้เข้าชมรู้เรื่องอะไรบ้าง Key Message ที่มันไม่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยแล้วเราอยากให้เขารู้จริงๆอ่ะมันคืออะไรนะคะแล้วก็จะมี 4 อย่างก็คือกล้องถ่ายรูปอันนี้คือเอาไว้ถ่าย QR code เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกันในตัวโปรแกรมนี้นะคะ ส่วนดาวเนี่ยคือไฮไลท์ว่าวันนี้มาเราไม่ควรพลาดอะไรบ้าง แผนที่นี่ต้องมีค่ะ เพราะว่ามาไม่ถูกกันหลายคนหลายคนบอกว่ามา 3 ครั้งก็หลง 3 ครั้ง เจ้าหน้าที่บอกว่ามา 10 ครั้งก็หลงค่ะ นะคะ ส่วนปฏิทินก็คือจะบอกว่าณเดือนนั้นเรามีกิจกรรม museum มีกิจกรรมอะไรพิเศษใหม่ๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะลิงก์เข้ากับ Google Calendar นะคะ อันนี้คือหน้าตาในยุคแรกเพราะก็มา second generation พอผ่านตัวแอปตัวแรกไปแล้วเนี่ย ตัวที่ 2 ที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือจะเอาเหมือนจากการเรียนรู้จากตัวแรกว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ย เราก็จะมาปรับปรุงนะคะ ก็จะมีตัวส่วนที่ว่าช่วยว่า ในขั้นแรกเนี่ยพิพิธภัณฑ์ก็ ติดตั้งตัววิธีการใช้งานวิธีการติดตั้งให้กับผู้เข้าชมในชั้นนิทรรศการทางเข้าตั้งแต่ทางเข้านะคะ มีวิดีโอบรรยายว่าตัวนี้จริง ๆ ที่เขาเล่นเนี่ยวิดีโอมันจริง ๆ มันสื่ออะไรได้อีก อย่างเช่น สมมติว่าเป็นพลาสมาใช่ไหมคะเขาชอบเด็กทุกคนบอกว่าเรามาแตะเหมือนแม่มด แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วในชีวิตประจำวันของเรามันคืออะไรบ้าง เราก็จะบอกว่าพลาสมามันเป็นสถานะที่4เลขสถานะที่ 4 มันคืออะไร บอกว่าในชีวิตประจำวันเราเจอที่ ฟ้าผ่าฟ้าแลบมันก็ไกลไปใช่ไหมคะ หรือแม้แต่ในกระทั่งเปลวไฟที่เราหุงข้าวที่เราทอดไข่เนี่ยตรงสถานะที่มันอยู่เป็นก๊าซมีสีเนี่ยมันก็คือพลาสมา อันนี้มันก็จะทำให้เราเห็นมากขึ้น จากการที่เขาชมนิทรรศการ โดยที่ไม่มีใครอธิบาย หรือแม้แต่จานกระซิบ เรามีจานที่เป็นคล้ายๆจานดาวเทียมจานพาราโบลา2ใบ ผู้เข้าชมมักจะบอกว่าเราจะเล่นยังไง ก็คือถ้ามาคนเดียวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปคอยอธิบายให้ว่าเล่นยังไงช่วยเล่นด้วย แต่ถ้า มากันแล้วไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ เราก็จะมีตัวนี้เขาสามารถยิงไปแล้วดูข้อมูลว่าอ๋อเสียงที่เราเดินทางมันเป็นเส้นตรงมันวิ่งไปที่พาราโบลายังไง แล้วมันสะท้อนไปยังไง แล้วผู้ฟังที่ฟังอยู่มันได้ยินชัดได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะสื่อสารกับผู้เข้าชม นอกจากนี้ในตัว second phase ตัวนี้ตัวเฟสที่2เนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนกับว่า interactive มากขึ้นก็คือผู้เข้าชมสามารถใส่คอมเมนต์ได้นะคะว่าชิ้นนี้เนี่ยอยากให้มีอะไรเพิ่มเติม หรือว่าถามคำถามขึ้นมา มีคนอื่นมาช่วยตอบไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะ ค่ะก็การใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเน้นไปที่ว่าจริงๆแล้วแอปพลิเคชันเนี่ยผู้เข้าชมทุกท่านสามารถใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าที่เราเน้นครอบครัวคือว่าเหมือนกับว่าพอพ่อแม่เนี่ยสามารถอธิบายให้ลูกฟัง หรือว่าลูกเนี่ยต้องการที่จะดูชิ้นงาน แล้วก็ให้มี เอาแท็บเล็ตมาด้วย แล้วก็สามารถเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะคะ การวัดผลก็คือนอกจากเรามีกรอบทางทฤษฎีแล้วเราก็วัดผลตามกรอบทฤษฎีนั้น โดยใช้การ ทฤษฎีทาง Museum Study เข้ามาก็คือมีการทำ interview มีการทำ Family Meaning Mapping ก็คือให้กระดาษไปแผ่นหนึ่งแล้วก็ชวนเขาคุยวาดรูปว่ามีอะไรบ้าง ก็จะได้รูปภาพที่น่ารักออกมามาก ๆ เลยนะคะ วัดการเรียนรู้และประสบการณ์ทั่วไป แล้วก็มี visitor attention value ก็คือณปัจจุบันนี้เราก็ติดตั้งกล้องคล้ายๆกับกล้องเหมือนแอบถ่ายผู้เข้าชม แต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะแอบถ่ายพฤติกรรมว่าเขาบอกว่าเขาเรียนรู้จริงๆ แต่เราไม่รู้ว่าเขาใช้งานแอปพลิเคชันเรายังไง เขาอยู่ในนิทรรศการยังไงเขาอยู่นานเพราะสงสัยหรือเปล่า หรือว่าเขาอยู่นานเพราะเขาชอบเล่นนะคะเราก็ขออนุญาต บันทึกเอาไว้เพื่อการศึกษานิดนึง แล้วก็การวัดผล usability ก็คือเหมือนกับเป็น standard ของการใช้แอปพลิเคชันว่ามันหน้าจอชัดไหมตัวหนังสืออ่านง่ายหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นเรื่องทั่วๆไปของ Mobile learning นะคะ ส่วนบางส่วนจากการสัมภาษณ์บางอันก็จะแบบว่า capture หลุดไปนิดนึงนะคะ ก็คือบางคนก็จะมีสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าการทำงานในพิพิธภัณฑ์เนี่ยบางทีเราทำไปแล้วเรานักวิชาการอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ อยากจะให้ผู้เข้าชมรู้เรื่องนี้ แต่เราไม่เคยถามเพราะว่าแล้วเขารู้เรื่องอย่างที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เขามีความประทับใจอะไร มีอะไรอีกไหมที่เขาอยากจะรู้อะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นค่อนข้างเป็นในเชิงที่เป็นวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันเป็นภาษาสากล แล้วก็มันค่อนข้างที่จะผู้เข้าชมเนี่ยคาดหวังว่าเขาจะได้มาเรียนรู้แล้วก็มาเล่นสนุกกับชิ้นงานนะคะ ก็บางส่วนก็จะเป็น จากการสัมภาษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บทสรุปนะคะก็บทสรุปผลของการวิจัยเล่มเต็มเนี่ยจะอยู่ในปริญญานิพนธ์ซึ่งยังไม่เสร็จนะคะ บทสรุปบางส่วนที่นำมาให้ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือจะได้ positive feedback หรือว่าคือรู้แล้วว่า Mobile learning เนี่ยมีศักยภาพที่จะสื่อสารกับผู้เข้าชมให้มากขึ้นในพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็การเรียนรู้ของทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะจดจำข้อมูลได้มากขึ้น บางทีมีการ์ตูนเขาก็ชอบที่จะเป็นการ์ตูนบางทีต้องการรูปภาพ ต้องการหน้านักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเรื่องนี้เราก็สามารถให้ข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญและคิดว่าเป็นประโยชน์กับพิพิธภัณฑ์ทั่วไปก็คือว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพื่อเป็นเครื่องมือเป็นช่องทางในการสื่อสารว่าเชื่อมโยงข้อมูลแม้แต่ว่าเรื่องของข่าวสารเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ตลอดจนกิจกรรมพิเศษที่มีในพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็ โดยที่ข้อมูลพวกนี้มันสามารถถ้าผ่านตัว mobile application เนี่ยก็คือสามารถที่จะสื่อสารได้ทั้งก่อนเข้าชม ระหว่างเข้าชม แล้วก็ภายหลังจากการเข้าชมไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าเป็นส่วนที่น่าจะปรับประยุกต์มาใช้ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อนาคตของการศึกษา Mobile Learning เนี่ยมันคงไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ คิดว่าสิ่งที่สำคัญนะคะณในงานวิจัยนี้เรามองเห็นว่าตัว Mobile Learning หรือว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือว่าในฐานะที่เป็นพิพิธภัณฑ์เราควรจะดูว่าสิ่งที่เรามีหรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่เป็นสมบัติของเราเนี่ยมันคืออะไร ก็คือมีอะไรบ้างที่ available แล้วเราสามารถทำให้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันทำให้ผู้เข้าชมเข้าถึงได้ยังไงบ้าง หรือคือทำให้มัน accessible นะคะเพื่อที่พิพิธภัณฑ์จะอยู่ในกระแสของสังคม จะเป็น social engagement สามารถที่เขาจะสามารถคิดว่ามันเป็นส่วนที่เขา เข้ามาเรียนรู้แล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งเขาสามารถที่จะ ติดต่อสื่อสารตอบโต้ได้นะคะ เหมือนกับบางส่วนในอนาคตเนี่ย เทคโนโลยีในเทรนด์นี้มันอาจจะเปลี่ยนไป บางคนจะมีในโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆจะมี ส่วนที่เรียกว่าเป็น Near Field Communication ผู้เข้าชมที่ register ไว้ หรือว่าเป็น member เดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ เขาจะขึ้นมาเลยว่าวันนี้มี discount 20%สำหรับหนังสือชุดนี้ เขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อเขารู้สึกมีความสำคัญ เขารู้สึกว่า แล้วก็อีก 15 นาทีจะมีโชว์เรื่องนี้ ถ้าเขาไม่เคยดูมาก่อน เขาสามารถไป register แล้วก็ส่ง เอาตัวนี้เอาโค้ดนี้ไปแลกส่วนลดแลกบัตรเข้าชมได้อะไรแบบนี้นะคะ คือการติดต่อสื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีมันไม่หยุดนิ่งอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนำมาใช้ให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยเกิดพลวัตของการเรียนรู้ได้ยังไงบ้างนะคะ ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็งานวิจัยนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมี 3 ส่วนมี ส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งให้ความรู้ในเชิงทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเยอะมาก แล้วก็ส่วนของ n e c t e c h นะคะ ก็คือให้ความร่วมมือ ก็คือคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเรามีพิพิธภัณฑ์ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ network ค่ะ เราก็มีเพื่อนร่วมงานมีพันธมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญคือองค์กรเนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้ทำกิจกรรมได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกัน แล้วก็ไม่หยุดนิ่งนะคะ และที่สำคัญก็คือการประชุมในวันนี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆในสาขาด้วยกันค่ะ